ช่างมาแล้วครับช่างศูนย์มาแล้วครับ มาเปลี่ยนในตัวเก๋น้ำมันนะครับ ที่ว่า เก๋ข้างครับ ที่ผมขี่รถน้ำมันหมดอะเก๋มันหลอก วันนี้อะไรมาแล้ว ก็สวัสดีนะครับ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกคน วันนี้ก็พบกับก๊อฟลูกชาวนา โอ้ช่างมาครับวันนี้เดี๋ยว ทำคลิปให้ดูครับว่าตัวไหนที่มันเสียมันอยู่ตรงไหน ก็เข้ามาก็ ฝาก กดติดตามให้ด้วยนะครับ ท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามให้สำหรับช่องกอล์ฟลูกชาวนา เดี๋ยวมาดูกันเลยครับว่าช่างเรืออะไรบ้าง ขั้นแรกก็ถอดพวงมาลัยรถออกไปแล้วครับ นี่กำลังรื้อฝาครอบ สงสัยไอ้ตัวดีแหละครับที่ ชุดลูกลอย รื้อมาแล้วก็เห็นมันเลย ตัวนี้ตัวเดียว อายคนทางหมู่บ้าน ดับกลางอากาศคนอุตส่าห์มารอดูรถไถใหม่ <laughs> คนมารอดูนะคน มาดูรถไถใหม่ก็น่าไถวะ เอาของไอ้ mu49 มันเป็นแบบนี้ไหม
เหมือนกันครับ
เหมือนกัน แต่ว่ามีปัญหาแต่ไอ้57นี่แหละ <laughs> 49ไม่มีใครเป็น เดี๋ยวมาดูหน้าตามันครับ มันก็เป็นแค่ อย่างงี้เฉย
เดี๋ยวมิเตอร์มาก่อนเลย
ไหนถ้ามันจะรวนมันรวนตัวไหนนี่
ข้างในครับ
ไอ้ข้างในนี่นะ
เดี๋ยวต้องแกะอีกทีนึง
เช็คก่อนใส่กาวใส่บวกใส่ลบ ขยับ กำลังตรวจเช็คหาความผิดพลาดอยู่ครับ วัดดูก่อนทุกจุด หน้าปงหน้าปัด สวิตช์ ตัวไหนรวน เดี๋ยวจะลอง ซ่อมไอ้ตัวเดิม ใส่เข้าไปแล้วเช็คดูอีกรอบนะครับ
ยังเกียร์กันเลือดด้วย
ครับ น้ำมันเต็มถังเหมือนเดิมครับ ที่จริงไม่มีนะ น้ำมันไม่มี เปิดปั๊บเต็มถังคือเก่า รุ่นนี้รุ่นประหยัด เติมน้ำมันนิดหนึ่งก็เต็มถัง
ของมันหายไป
ต้องได้ของใหม่แล้ว นี่เอามาแล้วครับ เตรียมมาแล้วนะ ของใหม่ยัดลงไปแล้ว เดี๋ยวมาดูกัน จะหายไหม
ไม่ขึ้นเลยน้ำมันไม่มี
ของใหม่ใส่เข้าไปแล้ว น้ำมันตกเก๋ครับ ไม่มีของแท้ครับอันนี้ อันนี้ไม่โกหกดอกเลย แต่วันแรกนะ ดีใจอยู่เดี๋ยวน้ำมันเต็มถังนะ มันเป็ด
ก็แถมมาเยอะโพดนะ
นั่นเลย ลงรถนะไปเลยเด้ เอารถลงนะแบบ ไปไถเลยเด้ดีไม่ดับงานแรกอะ
แต่ว่า
ใช่
ก็ให้มาเต็มถังเนาะ
นั่นแหละ เต็มถังก็ไม่รอแล้วอะไปเลย ตกเติมน้ำมันเช็คดูครับ สรุป มัน ตัวใหม่ไม่ขึ้นนะต้องเติมเช็คดู ถ้าเติมแล้วน้ำมันขึ้นก็ต้องถือว่าใช้ได้ ตรวจสอบดู ยังไม่จบนะครับ ของใหม่น่าจะยังไม่จบ เก๋ไม่ขึ้น เปลี่ยนแล้วแต่รอบนี้ น้ำมันไม่ขึ้นครับ เก๋ไม่ขึ้นครับเติมน้ำมันไป ต้องมาโยกดูข้างนอกอย่างนี้แหละ จะได้รู้ โอเคครับ เราเช็คดูก็เอาออกมาข้างนอกมาโยกดูก็ขึ้นปกติครับ สงสัยน้ำมัน ที่อยู่ในถังยัง ไม่มากพอให้เก๋มันขึ้นครับ ก็แสดงว่าถ้ามันตกเก๋เนี่ยน้ำมันอยู่ในถังก็หลายร้อยกันนะครับ ขี่ไปได้ต่ออยู่ กว่าจะหมดถังนี่400-500นี่ต้องมีแล้วนี่เก๋ไม่ขึ้นนี่น้ำมันอยู่ในถังนี่ โอเคครับ คลิปนี้ก็คงขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็รู้แล้วครับว่าเปลี่ยนเก๋เรียบร้อย ตะกี้ที่ใส่ตัวใหม่ไปแล้วมันไม่ขึ้นอาจจะ น้ำมันยังไม่เพียงพอครับที่ให้เก๋มันขึ้นครับ แล้วก็ทำให้เราได้ดูด้วยว่า น้ำมันที่คาถังเก๋ไม่ขึ้นนะอยู่เป็น400-500นะครับ อยู่ในถังนะ คลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ